มีใครไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนไหนไหมเอามาให้กูหน่อยดิ
แบบกลาง
เพราะกูยังเป็นไก่ขี้กระตือกอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตรงนี้มีไข่อ่ะ เรามานี่ปั๊มปั๊มตรงนี้ดู
ตาไก่วะ
มีไข่อยู่ฟองด้วยอ่ะถูกเลย
อีโวเป็นไก่อะ เฮนชิน เฮนชินละไอ้น้องเจอกูแน่
กูเดินนำหน้าไปก่อนนะ กูอยากรู้ว่าข้างหน้ามันจะอิสระได้แค่ตอนไหนรู้สึกว่าตรงเนี้ยไอหินที่มันกั้นเราไว้เหมือนเป็นทางเรากั้นไว้ให้เราแบบว่าเดินตามทางไป
<laughs> ไก่กูเป็นหมาไปละ ขี่หลังได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยกูเจอจีราฟแมว เฮ้ยเป็นแมวเป็นตัวเลยแต่มีหัวเป็นนกยูง
โอเค
ข้างหน้า วางเสียไปก่อน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่ขี่เอง เอาไปกินอาหารซะ
เฮ้ย หมูเป็นหนวด
เอ้ยเอ้ยโอ้
เปิดก่อนมึงหลับเหรอมึงหลับเหรอ
โอ้โอ้ อะไรเนี่ยงอนไก่ขาไก่
มีอะไรน่าสนใจวะเนี่ย เนื้อ นี่น้ำไม่ไม่มีตัวเหี้ยอยู่เลย
เฮ้ยกูกูพือปีกได้ด้วยกูอะ
เฮ้ยใครใคร
เออร่อนเลยกระพือปีก หุยตะกแตน
ทำไมไก่กูอยู่ตรงนั้นนะ
ตะกแตนงัว
ไก่กูโดน
แมงป่อง
เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ไก่กูนี่หว่าผิดอัน
ตะกแตนงัวแมงป่อง
เออ
กูอยากได้หางมันอะหางมันจะแรงนะดู
เล่นแม่งเลย
อืม
เคยมีขาแมวหรือขาหมาสักอันไหม
สแกนก่อน หรอป่ะ
ได้หางปะไม่โอ้ไม่ดรอป
เฮ้ยกูว่ามันรู้สึกมันเริ่มเปิดโลกป่ะวะมันไม่ใช่แบบว่าเส้นทางแบบนี้แล้ววะเส้นทางแบบว่าตามน้ำแล้ววะ
ไม่มี
เคยมีขาอะไรสักอันสองอันไหมอ่ะ
เออมีอยู่นะตรงพุ่มไม้อะเรายังไม่ไม่รู้ว่าเก็บยังกล่องนี้กล่องนี้
มันจะขาไก่อะ เฮ้ยตัวอะไรอะ
อ๋อมีของ เรามีวิวัฒนาการ
ตกใจไอชาโดมึงเอาหางเป็นเป็นขาล้อเนี่ย
อะไรวะ
มึงเอาหางเป็นขาเหรอ
ใช่
เอามันหิวได้ด้วยเหรอ หิวได้ด้วยไอ้เหี้ยมันมาหิวพี่อะไอเนี่ยมันเดินมาหิวพี่อะ
อะไรอ่ะ ตัวไหน
นี่ไงนี่นี่ดูดูดู
ไม่มี skill heal ด้วยเหรอ heal ไงอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ
หิวได้ด้วย
พี่พี่อะไรเนี่ยอยู่ไม่ก็ไปตามตัวพี่เฉยเลย
เฮ้ยกูเจออะไรแปลกๆด้วย robot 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 ปูกล้ามกราม ปูแบบ
โอ้แถวนี้ไดโนเสาร์เต็มเลย
ครบเซตเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุ้ง เฮ้ยแมวแมวจะเล่นกู
กุ้งเอ้ากุ้งอะไรกู
อ้า cat dog อะไรคือ cat dog วะ หมาแมว หมาคือแมว
อู
เบื่อกั้นเวลาสู้กันแล้วแม่งโดดใส่กัน ฆ่ามันเร็ว
เฮลเฮลเฮล
อย่ามันหนีไปได้
อุ้ยเฮียผมโดนไดโนเสาร์เลย
อือหือเจ็บจัด
โดนโจมตี
ไม่ยิงเลเซอร์ได้ด้วยนะ
ไดโนเสาร์สองตัว
โจมตีไอ้ตาเลเซอร์นั่นซะ
เนี่ยกูกูมีสามตัวเลยตรงกูอ่ะ
เวลสิบเอ็ด เวลสองเวลสิบเอ็ด เอ้ย
เออเก็บก่อนได้ก่อน
กงตูมีสามตัวเลยกูตายแล้ว
ไปช่วย
อยากได้ขา
กูจะเก็บแขน
เอ้ยอยากได้ขาเว้ยสแกน เวลเท่าไหร่กันเชียววะ เวลเก้าเออกูเวลเท่าไหร่อ่ะเอ้า
เฮ้ยมีทอ
โหกูโดนขวิดขึ้นข้างบนเลยเออตกลงมาเอ้ยไปละ สู้เขาน้อง
ลุมลุมลุม เอาไปเจอเว้ยเลยลุมลุมลุม
Ranger Assemble Ranger เออ
เฮ้ย เลือดมันลดแค่ครึ่งเดียวเองสิบสี่ดาเมจ
ไม่น่ามือบอลเลย
โอ้มันไม่อัพได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้น่ะ รีวิวอัพได้ด้วย
ได้พูดไปไอ้เหี้ย
เพิ่งรู้กูยังเวลหนึ่งกากาอยู่เลย
มึงอัพมึงเอาชิ้นส่วนสัตว์อัพเวลให้ลูกน้องมึงได้
A few moments later.
เหนือหมาอีกแล้ว
อยากได้ปากไดโนเสาร์ว่ะ แต่กูขายปากงูทิ้งไปแล้ว
ตรงนู้นมันมีปากไดโนเสาร์นะแล้วมันก็มีของคนอยู่อะเฮ้ยใครก็ได้ลอกคนที่กูอยาก กูอยากจะลองอะไรบางอย่างถ้ากูทุบเต็นท์มันจะเกิดใหม่ปะวะไอ้คนเหี้ยเนี่ย
ผมว่าน่าจะไม่
มันโยนของได้ด้วยนะเว้ย
What the fuck ผสมอะไรบ้างวะเนี่ย
เหี้ย มันพยายามจะฆ่าปูอ่ะ
เออว่ะ นี่ไง
แต่ปูแม่งไม่เจ็บอ่ะมันแค่สลบ
เอาเต็นท์มันเลย
เต็นท์มันเต็นท์เลย
สามสามสี่ตัวเลยนะจะลุมจะลุมฆ่ามันอะ หรือเปล่าวะ
แล้วเต็นท์แม่งอยู่ไหนวะน่ะ
กูกูกูจะได้ปืนมันวะกูจะเอาดาร์ตอะ เดี๋ยวมันช็อตแล้วมันช็อตแล้ว ช็อตใครช็อตใครช็อตปูแม่งช่วยยิงเฉย
ลุมกูอะ
อูได้การด้วย มึงจะสปาไว้ปะอุ้ยกูหนืดกูหนืด
แล้ว แล้วเต็นท์มันอยู่ไหนอ่ะ
เรียบร้อย
ก็กูโมสร้างกูทำลายเต็นท์มาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่คนอยู่นี่คนอยู่นี่ฆ่ามันฆ่ามัน เอ้ย
มันไม่ตายคนมันไม่ตาย มาช่วยก่อน ช่วยกูดีกว่า
ไปหนึ่งนะสาวกูสลบ
เราไปใกล้บ้านที่สุด
นี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อน พี่เลือดเหลือครึ่งละ
โอ้เฮียกูหนีได้กูก็อยากหนีอยู่ โอ้อยากจะจะชาหลบหลังหินกูจุ
เออ กูโดน electric เฮ้ย
แล้วแม่งดูโจมตีไม่โดนวะโอ้โห
อืมอืม อืม
เฮ้ยเอามันเลย เอามันจัดการมัน อืมเนี่ยในร่างกายของไดโนเสาร์
นี่ได้แต่ body อะไม่ได้ปากอะ กูจะหานอนตะเกีย
ตัวเป็นแม่แต่หัวเป็นหมา
<laughs> มีความสุขเหลือเกินมันบอก มีตาเดียวเพราะว่าโดน limit ไปละ
เฮ้ยนนท์เข้าไปแล้วนะ
เข้าไปในนั่นเลยปะดันเลยปะล่ะ
นนท์มาเข้าไปแล้วน่ะ
อ๋อ
ตามไปเร็ว
ตามตาม
สร้างรังแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากัน
สู้แล้วเหรอ
ยังวะไดโนเสาร์มันดูตัวใหญ่มากเลยวะกู อยากมึง
Come on sir เอ้ยงูอ่ะเขาจะได้ปากงูอ่ะ ใครถืออะ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
มันเป็นทีเล็กหรือเปล่า
มึงเลือดเท่าไหร่
เลือดดูไม่เป็นอะ
<laughs> มึงเป็นเหล็กอ่ะ ก็ view detail ไงมันมีหัวใจนี่ไง
หัวใจสองร้อยยี่สิบ
status กูสี่สี่ร้อย
มึงเทกมึงถึก
ผมร้อยสี่สิบอ่ะ
มึงถึกมากอะ ต้องต้องแทงอะ
มึงเข้าไปเปิดละ
เออฮัลโหล sir
เฮ้ยเท่าไหร่วะมันดูตรงนี้ได้ป่าวะเฮ้ยดูได้ดูได้
สแกนเหรอ
มันสิบหกมันเมื่อกี้
สิบสี่เองสิบสี่เองสิบสี่สิบสี่สิบสี่ไม่เท่าไหร่
โอเค
บอกเลย บัฟอะไรเนี่ย ไม่ขึ้นเลยอะ
ฟาดเลย
ลองเพิ่มโจมตีไหม
กูต้องแอบไปจิ้มข้างหลัง
มัน กูโดนสตันอะ
จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มหลบเว้ย
ทำไมกูกัดไม่ได้วะโอเคกัดได้ละ
ปูกูติดปูกูติด แม่งตีกันในเสา
ข้ามเลยลูกพ่อ
จิ้มจิ้มตูดจิ้มตูดจิ้มตูดหลบ
<laughs> กูโยนเลยกูโยนธนูเลยเฮียนี่โยนธนูโยนธนู
จิ้มตูด เนอะ
โยนธนู โยนธนู
เจ้ากูไม่เจ้ากู
โยนธนูเฮ้ยกูกูโยนใส่ลูกมึงอ่ะ
กูเป็นการที่ ที่นี่เหรอวะฮือเฮ้ยได้แล้วนี่ไง
เอ้ยได้แล้วอ่ะ
เย้
incredible
เพิ่มหัวใจ แล้วก็เบสลิมิตเพิ่มอีกสาม
โอเค อ๋อหมายถึงครับชิ้นส่วนเนี่ยเหรอ
ใช่เพิ่มเป็นสิบเอ็ดอ่ะ
งั้นกูใส่เพิ่มเลยดิ
ส่วนงูอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยไก่ไก่ไก่ซับ
ได้เวลากูคาบของแล้วน้องเจอกัน เฮ้ยอะไรนะ บัฟอะไรอ่ะน้อง บัฟอะไรเนี่ยน้อง อือเจ็บนะเนี่ยน้องเจ็บนะเนี่ยหนีไปไหนอะ วิ่งเร็วจังวะ
เดี๋ยวเวลาสร้างปูเพิ่ม
ไอ้ T-Rex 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 ข้างล่างอะไดโนไดโนไม่ใช่ T-Rex
<laughs> ไล่ไม่ทันไล่ไม่ทัน
อืม
โอ้เลเซอร์ตึงเกิน อุ้ยมัน skill กูไม่เข้าเลยว่ะ ต่างคนต่างไม่เข้าอ่ะน้องเอาดิเอาดิมึงกับกูอ่ะใครจะไปก่อนใครเอ้า
ชิ้นส่วนกับปิวมีแต่ขา
โอ้อะไรวะ
ขาสองข้างเลย
ขากับคออ่ะใครอยากได้ T-Rex ก็เอาเลยเนี่ยนนท์เอาไปใส่ดิ
ไม่เอากูรำคาญเสียง
<laughs> นนท์เอาไปใส่ขามันจะเงี้ยเงี้ยตลอดเวลา
กูอยากสร้างปูต่างหากกูอยากสร้างกุ้งมังกรแล้วตอนนี้
<laughs> กุ้งมังกร
ไม่ไงเออกูสร้างยาวๆได้กูได้กุ้งมังกรมาตัวหนึ่งเลย
ไม่สนเอาเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่าโดนช็อต มัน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 ไม่โดนสัตว์นะมันโดนคนนะไอ้พวกสายฟ้าพวกอะไรเนี่ย
โอ้
สัตว์มันก็โดนสัตว์โดนช็อตเหมือนกันแรงด้วย
กูกูไม่แรงอ่ะ
มึงเป็นมึงเป็นไดโนเสาร์
อ๋อกูไม่รู้อะนึกว่ากูเป็นเด็ก
เจ้าของทาสเลยนั่นน่ะ
ได้ขายแล้วอะ อะไรวะเนี่ย
สองขาเลย
กูอยากได้เนี่ยมากกว่าอยากได้อยากได้ปากอะ
ปล่อยสายฟ้าได้แต่แค่มึงไม่มี skill หรือเพราะมันยังไม่ได้ออกปากว่ามันเลยไม่ยอม drop คัมภีร์ให้เพราะมันยังไม่ครบ
เออ อยากได้ปากอะ
เนี่ยกูเจออีกตัวหนึ่งแล้วน่ะอยู่อยู่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ไปหาค่าเล่นดีกว่าวะอยากได้ปากอะ
นี่มาตรงกูมาตรงกูนี่ทางกูทางกู
กำลังไปครับ
มีอีกตัวนึงอยู่เนี่ย เอ้าเอ้ามึงมาแล้วมันหายไปไหนอะ
นี่มึงกลัวกูหรือเปล่า